ผู้ชมคะวันนี้EsanZap Today นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเดินที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมจะมีอะไรบ้าง ให้เราได้เลือกซื้อแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะสำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมในครั้งนี้ไปดูกันเลยค่ะ โอ้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมค่ะ มาคนเยอะเนาะวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่แล้วมันมีอะไรนะ
มันเป็นวันเสาร์
งานวิ่ง
มันมีงานวิ่งด้วยเนาะพรุ่งนี้เขาวิ่งกันวันที่20กับ21เนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศก็จะคึกคักประมาณนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศมุมสูงกัน เอาปะ
ไม่เช้าอ่ะ
อุ้ยคนก็เยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีแสงสีเสียงสว่างตระการตามากเลยค่ะสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะ ส่วนมากร้านอาหารก็จะเป็นร้านทั่วไปสลับกับแฟชั่นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมคะเราสามารถเดินออกไปเล่นตรงริมฝั่งลำน้ำโขงได้นะ เพื่อสัมผัสบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมก็จะมีเรือสำราญไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารแถวนี้ด้วย บรรยากาศที่ตลาดก็คึกคักกันเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เนื่องจากว่า EsanZap Today นะคะมาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษนะคะ ส่วนการวางขายสินค้าต่างๆ ก็จะมีทั้งสินค้าแฟชั่น สลับไปกับในโซนอาหารนะคะคุณผู้ชมก็จะมีอาหารประเภทพื้นบ้าน แล้วก็มีขายของแฟชั่นนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เราเดินมาอีกโซนด้านหนึ่งก็จะเป็นตลาดอินโดจีนที่จังหวัดนครพนมด้วย ต้องบอกว่าวันนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เยอะตรงช่วงที่เขามีงานหรือว่ามีเทศกาลต่างๆ มีการรำมีการฉลององค์พระยาศรีสัตตนาคราชรำถวายอย่างเงี้ยถ้าแบบนั้นน่ะนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จริงค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะหรือว่าคนไม่ได้แน่นขนาดนั้นหรือว่าเป็นคนไหลเลยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็น่าเดินนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า มันจะมีลมนะคะลมทางฝั่งริมน้ำโขงอ่ะที่มาจากทางสปป.ลาวค่ะคุณผู้ชมก็จะมีพัดมาเดินเย็นสบายค่ะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็มาเดินซื้อของเดินเล่นกันอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมอีสานแซ่บก็เก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ส่วนมากสองข้างทางร้านจะไม่ค่อยห่างกันมากเท่าไหร่นะคะสำหรับการ อันนี้ก็เดินมาใกล้ตรงกลางแล้วเนาะ
ยังไม่
โซนนี้จะเป็นถนนตลาดอินโดจีนหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
โซนนี้จะเป็นตลาดอินโดจีนค่ะคุณผู้ชม ตรงโซนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งของกินแล้วก็มีพวกนั่งดื่มนั่งทานได้คุณผู้ชมจะเห็นตรงร้านเต็มโต๊ะไหมคะตรงร้านเต็มโต๊ะเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมาเช็คอินกันที่นี่เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นโซนตรงกลางค่ะที่มีหอนาฬิกาเวียดนามด้วยนะคะเป็นอนุสรณ์ของชาวเวียดนามที่เขามาพำนักพิงที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทมือสองค่ะคุณผู้ชมราคาถูกนะใบละ20 บาทเองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นของแฮนด์เมดต่างๆนะคะแล้วก็เดินก็เดินได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะตลอดทั้งคืนเลยตลาดที่นี่นะคะเขาจะเริ่มตั้งแต่4 โมงเย็นไปจนถึงประมาณ 2-3 ทุ่มก็เดินได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นตลาดที่ติดริมแม่น้ำโขงด้วยนะคะบรรยากาศก็จะครึกครื้นแล้วก็มีให้นั่งทานด้วยสำหรับใครที่อยากจะดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมีพวกร้านเต็มโต๊ะก็จะมีพวกคาเฟ่ต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเช็คอินได้ส่วนใครที่ไม่อยากจะเข้าไปเช็คอินหรือว่าไม่อยากจะเข้าไปนั่งที่ร้านอาหารก็มาเดินช็อปชิมชิลได้ค่ะที่ถนนคนเดินนะคะแต่ตอนนี้เรามาในช่วงวันเสาร์แต่ว่าวันเสาร์สำหรับเสาร์นี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เดินง่ายเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศเลยว่าที่เนี่ยที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมนะคะเป็นอย่างไรแบบไหนน่าเดินขนาดไหนสำหรับใครนะคะที่ จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมแล้วก็อยากจะมาเดินตรงนี้นะคะเพื่อเก็บบรรยากาศชิคชิลชิมอาหารอร่อยๆที่เป็นสไตล์เวียดนามที่เป็นสไตล์แบบไทยๆที่เป็นสไตล์ชนบทนครพนมก็มาได้ค่ะคุณผู้ชม ร้านค้านะคะนอกจากว่าเขาจะมาตั้งเป็นถนนคนเดินแล้วนะคะบรรยากาศ ฝั่งสองข้างทางที่เราเดินก็จะเห็นบ้านเรือนบ้านไม้เก่าๆนะคะแล้วก็มีผับมีบาร์ให้กับคุณผู้ชมได้เข้าไปนั่งทานนั่งดริงก์นั่งดื่มได้แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆให้คุณผู้ชมได้สัมผัสด้วยค่ะบรรยากาศนี่คือบอกเลยว่าดีสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูตรงถ่ายรูปค่ะ นี่ เปิดคลิปที่นี่เลย นี่จะเอาไฮไลท์ เอาไฮไลท์หอนาฬิกา มันส่วนมากตลาดก็จะประมาณไว้ประมาณ2 ทุ่มเนาะ คนบ่มาสิ แต่จะละประมาณ2 ทุ่ม ก็จะ เริ่มที่จะเก็บกันแล้วสินะ
เดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม่าล่าลูกชิ้นอู้อยากกินลูกชิ้นป้า ป้าซื้อลูกชิ้นให้หน่อย คุณผู้ชมอยากกินลูกชิ้น ลูกชิ้น9ดาวมหาชัยไม้ละ10 บาท วิน้ำจิ้มมันต้องอร่อยแน่เลยรับลูกชิ้นค่ะ เอา3 ไม้พอ
ไม่กินนะไม่
10 บาท
ไม่แม่จะกินแบบน้ำจิ้มพี่เขาน่าจะอร่อย
ค่ะอร่อยค่ะทำเอง ตรงใด
คุณผู้ชมมาเจอลูกชิ้นร้านนี้
ค่ะ
สั่ง
หม้อไฟค่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
ค่ะ
กินมาก
ค่ะ
เอาเพิ่มอีกสองไม้
สองไม้นะคะ ไม้แล้วก็ไม้นี้เนาะ
อันนี้อร่อยไหมคะ
ปลาค่ะอร่อยค่ะ ปลาไหม
เอา คุณผู้ชมคะอีสานแซ่บเดินมาที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่หนึ่งร้านที่น่าสนใจที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นเกรดส่งออกต่างประเทศเลย แต่ว่าเป็นสินค้าโอท็อปของพี่น้องประชาชนทางสปปลาวนะคะ นั่นก็คือสินค้าประเภทนี้เลยค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบงานที่ทำมือหรือว่างาน handmade นะคะ ก็มาได้เลยค่ะคุณผู้ชมใส่ชุดไทยสวยงานแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากเบอร์โทรร้านของพี่เขาไว้ด้วยนะคะสำหรับหัตถกรรมเมืองลาวค่ะเขาบอกว่าทำส่งออกยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยนะคะคุณผู้ชมใครสนใจก็ติดต่อได้ตามนี้ เดี๋ยวดูหน้าพี่เจ้าของร้านได้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าตาหล่อเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามานั่งขายงาน handmade ประมาณนี้ค่ะ ก็คืองานเกรดสวยพรีเมียมเลิศเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสินค้าเนี่ยจะมีหลายเกรดแล้วก็หลายราคานะคะหากคุณผู้ชมชอบแบบไหนคุณผู้ชมติดต่อตามเบอร์โทรที่ทางอีสานแซ่บให้ไว้ก็สามารถโทรติดต่อพี่เขาได้นะคะ ก็จะเป็นงานฝีมือที่ออกมาสไตล์เก๋ไก๋อีกแบบนึงใส่กับผ้าไทยนี่คือสวยเลิศหรูอลังการเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้ไปแวะที่ร้านอื่นกันนะคะ ขอบคุณพี่มากๆค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ
พี่นัน
<laughs> อันนี้จะเป็นโซนของกินหม่าล่าค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมบรรยากาศเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวคึกคักเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของกินค่ะ แต่เขาก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศเลย แต่ว่าสมาชิกในครัวเรือนหายไปไหนไม่รู้ไปซื้อของที่ร้านไหนไม่รู้เดินตามหาก่อนค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราเดินทางมาเที่ยวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างเนาะถนนคนเดินนะคะ ที่จังหวัดนครพนมชื่นชอบคลิปนี้มีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวก็อย่าลืมแวะมานะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมมาสัมผัส นี่ก็คือถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย